สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามาตรงนี้อีกแล้ว เพราะว่าหยัง <laughs> เอาของมาไหว้เพิ่นเนาะ เนื่องจากครั้งที่แล้วมา ข้าพเจ้าก็ มีโชคมีชัยแหน่จักหน่อยค่ะ ก็เลยนำของมาไหว้เพิ่นเนาะจ้ะ เป็นไข่แล้วก็ไอ เป็น อิหยังล่ะเพิ่นเอิ้น เป็นขันหมักหมักเบงบ่ ขันหมักเบงเนาะ เอามาไหว้แล้วก็ไข่แล้วก็น้ำแดงจ้ะ เอามาไหว้เพิ่น เพื่อให้ชีวิตดีขึ้น ก็ดีมาสองงวดแล้วล่ะว่า <laughs> พี่น้องอันนี้เป็นความความเชื่อส่วนบุคคลเด้อจ้ะเด้อ เพียงแต่ว่าเอามาให้เบิ่งว่า เออ อันนี้เฮาได้เฮ็ดแบบเฮ็ดแล้วเฮาสบายใจเนาะจ้ะ บ่ได้มีอิหยังเพราะว่าบ่ได้บนบานศาลกล่าวอิหยังเพิ่นเนาะ เพียงแต่ว่าขอพรเพิ่น ว่าให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย ถ้าพี่น้องเบิ่งคลิป ที่แล้วก็คือสิเห็น คำเว้าเนาะที่พา ลอดใต้ท้องพญานาคเพิ่นชื่อเจ้าแสนดำค่ะ กับแม่มณีจันทร์เด้อจ้ะ นาคสองตนเนาะค่ะ เพิ่นก็ตั้งอยู่คู่กันอันนี้ แม่ธรณีบีบมวยผม ก็มาส่วนมากจะมาขอโชคขอลาภกันจ้ะ ก็ บ่ได้ขอแต่ว่าก็ กลับไปแล้วมีโชคมีลาภเนาะ เฮาก็กลับมาอีกเทื่อหนึ่ง เพื่อที่มากราบไหว้บูชา บูชาเพิ่น เฮ็ดแล้วเฮาสำบายใจเฮาก็กลับมาเนาะค่ะเนาะ นำสิ่ง ดีๆเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตตนเองนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อจ้ะ อันนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งธูปที่ จุดไว้เด้อจ้ะ มาลุ้นด้วยกันนะคะว่า อันนี้บ่สนับสนุนการพนันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ให้เบิ่งซื่อๆว่าธูปที่จุดเนาะจ้ะ เป็นหลังจากที่เอาของมาเซ่นไหว้เพิ่นแล้วเนาะก็เลยจุดธูป ก็ให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเลยจ้ะเบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะ ไผมักไผชอบก็จำเอาใส่ใจเด้อจ้ะ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อจ้ะบ่ได้แนะนำในทางการพนันเด้อจ้ะ เอามาให้เบิ่งซื่อๆว่าเฮามากราบไหว้แล้วเฮาก็จุดธูปเนาะจ้ะ กะคลิปนี้บ่มีหยังหลายจ้ะฝากพี่น้อง ไอเอาสิ่งดีๆฝากพี่น้องเบิ่งว่าเออเฮาได้เจอสิ่งดีๆเฮาก็เอามาบอกมาเล่าให้พี่น้องฟังซื่อๆเนาะจ้ะ ถ้าไผบ่สนใจก็ผ่านไปได้ค่ะ ขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะคลิปนี้บ่มีหยังหลายฝากไว้ส่ำนี้จ้า สวัสดีค่ะ เบิ่งเลขไปนำกันเด้อค่ะเลขเพิ่นธูปไหม้เบิดกะสิกดตัดเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องจ้า